สาธุเด้อ สิอวยพรให้พรชัยสิทธิโชคเด้อพ่อใหญ่เสียงเด้อ ซื้อซาลาเปาให้บ่าวสุริยา
เป็นยุ่นจะบ่าลูก
เออ นั่น
อัน 40 ได้บ่ลูก
ได้ค่ะ
โอ้ สองอัน 40 ติ คือจังได๋ นี่แม่ค้ามีคนสวยๆ ซื้อพ่อใหญ่เสียงกับพ่อใหญ่พรศักดิ์ซื้อขนมให้บ่าวสุริยา
กินแล้วสดชื่น
อันนี้เท่าไหร่ลูกเนี่ย
อันนี้
ให้อยู่ดีมีความสุขความเจริญเด้อบัดนี้ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้ต้อง
เอาไหมคะ
ของจังไรอย่าได้พา โรคาพยาธิให้ไกลห่างแสนหนีบัดนี้ โชคชัยบารมี โอ้ เบิ่งกันน่ะ ผู้ที่โชคสิหมาน ผู้ขายก็โชค ผู้ซื้อก็โชคเด้อ ผู้ซื้อก็แซ่บ อ่ะ
เจริญพร
ร่ำๆ รวย
ขึ้นมาพอได้ลูกนะ
นั่น คันขายบ่เบิดมาเหมาเลยบ่พ่อใหญ่เสียง อ่ะครับ ครับ โชคดีครับ นี่ครับ คนซื้อคนขายอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับนี่ หลายครับมื้อนี้ แต่ว่าควายบ่ค่อยงามปานใดดอกมื้อนี้ มันส่วนมากมันสายเนื้อนะครับ เป็นสายเนื้อ สายเนื้อ สายทางเวียด ทางต่างประเทศเพิ่นซื้อเป็นสายเนื้อนะครับ โตน้อยๆ ราคาบ่ทันได้สูงนะครับ ราคาช่วงระยะนี้เป็นราคาเนื้อนะครับ ราคายังค่อนข้างต่ำอยู่ครับ ยังบ่ทันขยับขึ้นนะครับเด้อ ช่วงระยะนี้อยู่ตลาดนี่ครับ โตหนึ่งโตบ่ถึงหมื่นก็มี จังโตหนึ่งสิประมาณ 4,000 กว่า 5,000 ครับ ควายน้อยตัวนี้ แต่คันขายรวมกับแม่จักสิโตเท่าใดนะครับ แม่ลูกนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ช่วงระยะนี้ก็ถือว่าดีสำหรับผู้ซื้อนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ขายนี่ก็ยังบ่ทันได้ถืออกถือใจนะครับ ราคานะครับ ราคาพี่นี่พี่น้องเฮาไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับผม แต่ก็ให้กำลังใจผู้เลี้ยงเด้อครับ ผู้เลี้ยงนะครับ เด้อเกษตรกรครับ เลาะมาทางนี้ครับพี่น้อง ช่วงระยะนี้ คนซื้อหลายครับ ถ้าซื้อควายนี่ แต่ว่าควายอยากน้อยครับ งัวก็อยากน้อยนะครับ นี่ในตลาดนี่ ช่วงระยะนี้งัวควายมื้อนี้สำหรับนัดนี้ก็ขาดตลาดแหน่จักหน่อยครับนี่ ขาดตลาดจักหน่อย ก็ถือว่าบ่หลายนะครับ พุธที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเลาะมาเบิ่งทางนี้ซะก่อน เลาะมาเบิ่งงัว โอ้ครับ นี่ งัวควายห่างๆ จักหน่อยครับ ห่างจักหน่อย ควายงาม สายเลี้ยง สายงามบ่มีเลยครับมื้อนี้ มีแต่สายเนื้อทั้งนั้นนะครับนี่ <coughs> นะครับ มื้อนี้เลาะไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เนี่ยอ้าย จักบาทถามเนี่ย 20 กว่าไป แม่นไทยหรือแม่นเวียดนามซื้อ โอ้เนี่ยคว้างนี่เอาไปครับพี่น้อง เศร้ากลัว เพิ่นกำลังจูงไปส่งนะครับนี่ ไปเดี๋ยวครับไปเบื้องโตต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้คืองามนี่ไหมเท่าไหร่ครับเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
69,000ครับ
69,000ราคานี่ต่อรองกันนี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยคืองามเป็นมาตาแต้มวัง19 กิโลนี่บ่ต้องใส่ไฟสายยางเนาะตาเนาะ
แม่นครับแม่นพุ่น
ย่างไปความมืดนี่ให้ว่าแสงไฟแจ้งสว่างเพราะว่าตาแต้มแจ่มจ้ำ เอ้าแม่ลูกติครับนี่
แม่ลูกครับ
ลูกของตัวไหนนอครับนี่
เพชรสยามครับ
เพชรสยามครับตัวนี่แม่ลูกคู่นี่ความสูงเท่าไหร่คอนครับนี่
147ครับ
147เปิดราคาไปที่
69,000ครับ
69,000ต่อรองกันเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไก่ไก่ส่งฟรีได้เอาฝากเบอร์จะเข้าด้วยครับบ่นี่
080ครับ
080
757
757
7937
7937จากห้อยยังครับผม เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมมาเดียวกันก็บ่าวสุริยะสวัสดีครับส่งโสมนะครับพี่น้องทบจิตจุดใจฝ่าโทษนะครับโทษสาวบ่ท่านนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับไปพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับ เท่าไหร่อ้ายราคา เอา20,000ซื่อๆเนาะ ไทยเฮือเขมรเฮือมันนั่นทางไหนเวียดแม่นบ่
เวียด
เวียดนามซื้อไปโชคดีเนี่ยอ้ายร่ำรวยเด้อ ครับผมไปพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับ นี่เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นก็ซื้อมาไว้คอกเนี่ยโอ้ยควายว่าตัวนี้คืองามเห็นไหม ราคาตัวไหนถามจะครับนี่ จักบาทหน่อย
ผมไม่รู้
บ่รู้เนาะ
สองอันหมื่น
สอง
12,000 13,000
โอ้12,000 13,000เนาะ
แม่น
แม่นอันไทยหรือเวียดหรือมันเขมรซื้อ
เขมร
เขมรซื้อเจ้าเก่าเนาะ <laughs> เอาละสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับป้าพี่น้องเขมรซื้อเล่าซื้อดีตัวคอกนี้มีแต่งัวอ้วนเนาะซื้อแต่งัวงาม
ซื้อตังงาม
เออขี่ไล่บ่มีดอกเอาโชคดีนะครับเด้อสวัสดีครับ
แม่น
เขาได้จังมือได้
ขาย30,000
ไทยหรือเวียด ไป30,000เพิ่นขายให้เวียด30,000 บาทควายงัวแม่ตัวนี้ครับสูงเธอเลยครับราคา30,000 บาท โอ้32,000มันวะ ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไลซอยไปจะเครื่องทาง นี่ครับ32,000เวียดซื้อเรียบร้อยไปโชคดีนะครับฮอดเวียดน้ำมับเลยครับวันนี้ ไหลมาไอ้ซาโลเลเฮา ให้จักหมื่นไอ้จักหมื่น 13,000ซาโลเลนะครับสาวน้อย ไป เวียดนามซื้อหรือเขมรซื้อ ไปบ่ฮู้13,000ไปพี่น้อง
หัวหญ้าดิ หัวหญ้าบ่เป็นหัวหัวหา
ซาโลเล่ใหญ่จักบาทซาโลเล่ใหญ่นี่
35
35ไป35ซาโลเล่ใหญ่35ครับ เขมรซื้อให้มันเวียดนามซื้อนี่ ควักนี่มันบ่ เขมรซื้อไปโชคดี โอ้คนซื้อดีกัน เท่าไหร่พอจักบาท ไอ้เมือนที่ส่งหมาลำรวย เท่าไหร่อีพ่อนี่ เท่าไหร่
16,500ครับ
10,000
16,500ครับ
อ่ะ สักขีพยานเนาะ
ครับผมครับ
ไข่เม็นซื้อให้มันเวียดนามซื้อนอนไหม
สาแก้วครับ
สาแก้วเอ้าโชคดีร่ำรวยเด้อ
ครับผม
คอกนี่ซื้อตะควายนี่งัวตัวงามนี่เนาะ จอยบ่มีคอกนี่ มีแต่งัวตัวงาม ทางสระแก้วซื้อทางแม่นบ่เป็นสระแก้ววะ เอาไปครับพี่น้องยางเลาะไปเบิ่งทางนี่ นี่ครับเลี้ยงศพหลบมีแต่ตัวอ้วนครับนี่งัวเพิ่นซื้อมาตัวงาม นี่ครับหลังจากเพิ่นซื้อมาเพิ่นก็มามัดไว้ข้างคอกครับล่อขึ้นรถครับล่อเดินทางล่อโยกง่าย ล่อเดินทางครับ ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยาพากันยังเรามาทางนี้ ผู้คอกนี่มีแต่ตัวงามครับนี่ เป็นตาซื้อไปเลี้ยง ไปครับไปนี่เลาะมาทางนี้ครับผม